สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูรถติดลมนะครับท่านผู้ชม มาดูมาชมกันครับเอา สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาดูเจ้าจอมพลังนะครับ มีทั้ง เครื่อง รถสวนด้วยนะครับ ทั้งคาดทั้งไถนะครับ เป็นรถเหมาะกับการทำเกษตรนะครับ รถป้ารถลุงนะครับมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ครับ เจ้าจอมพลังอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ET 80 ET 80นะครับท่านผู้ชม เจ้าจอมพลัง จอมพลังนะครับท่านผู้ชม ดูครับ เจ้าจอมพลัง ไล่ไถนา ตามสบายมากนะครับท่านผู้ชม ดูอีกคันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ